วันนี้เราจะมาเล่นเกมอิฐต่อสู้กัน เย้ ผมไม่ได้เป็นตาแรกแล้วเนี่ย The Battle Bridge อะไรสักอย่างนึงแหละ ว้า เริ่ม ผมอยากเป็นสาวเพศหญิง เพศหญิง What เอาบทหลักก่อน บทหลักก่อนเลย เอาเริ่มเลยแล้วกัน การต่อสู้ดำเนินการได้เลย เกมนี้คล้าย Battle Cat นะครับทุกคน คล้ายกันมาก นี่มีปุ่มให้กดแบบนี้ด้วย นี่ คล้าย Battle Cat เลย นี่กดอัปเกรดป้อม คล้ายกันนะ ต่อย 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 อุ้ยคล้าย Battle Cat มาก ต่อย ต่อย ไปแทนนะครับ ไปเลยครับ ตัวแรกต้องส่งเยอะๆไปก่อน ตัวละหนึ่ง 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 เอาอีกตัวหนึ่งไปเลยกองทัพ อันนี้น่าจะเป็นตัวเริ่มแรกนะทุกคน คล้ายๆ Battle Cat นี่เลย โอ้โห ระเบิด ระเบิด ดังตุ้งตังกระดังตุ้ง โอ้ 500 ต่อย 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 อุ้ย อุ้ม อุ้ม โอ้ย ตายเลย โอ้โห โคตรโหด ดุม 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 เนี่ยป้อมเขาต้องแตก ไม่ใช่ป้อมเรา ป้อมเขาต่างหาก คนเราส่งไม่ได้แล้ว เอาระเบิดแล้ว ชนะ โอ้ย ต้องเข้าไปดูก่อนว่ามันมีหรือเปล่า ร้านค้า อ๋อ นี่ร้านค้า กลับก่อน ชุดอุปกรณ์ ด้านใต้ โอ้ อะไรอะ เรียบร้อย อ๋อไม่ใช่ นี่ในนี้ มันมี spoil ตัวนะเนี่ย เราต้องเล่นให้เสร็จก่อน อีกตาหนึ่งมา ด้านอะไร สร้างกำแพงนะ สร้างกำแพงกันต่อเลยทุกคน เลือดป้อม500เหมือนเดิม เลดป้อมไปก่อน อู้มันมีแมวแบบนี้ ฝั่งเราไม่มี เป็นแมวชาบอิด เป็นแมวแท้ง เราต่อยได้ต่อยทะลุ อุ้ยต่อยทะลุมาด้วย แล้วก็ต่อยเข้าไปอีก ไป กองทัพนั่นต้องสู้ตาย เราไม่แพ้ง่ายๆ เราจะต้องสู้ เราจะไม่แพ้ง่ายๆแบบนั้น สู้สู้ต่อไป จะตายสักกี่คนเราต้องสู้ต่อไป สู้ดิ สู้ สู้ดิ สู้ มาแมวชาบอิดก็ทำอะไรพวกเราไม่ได้ ระเบิดไปเลย เอาเลย แมวของฉัน ไม่ใช่แมว อีกแล้ว มันติด Battle Cat อะ คนของฉันโจมตี ตี ตี เก็บไม่ได้แล้ว เอ้ย รัวระเบิดพิฆาต ชนะยูฮู บอมลุกเป็นไฟเลยเป็นไงอ่ะอ๋อ อู้นักรบ และได้ฉายานักรบ เอ้าอะไรอ่ะ มันมีตัวละครให้ดู ต่อสู้ เอ้ยไม่เอาไม่เอา กดผิดอ่ะ <laughs> ป้อมเราแตกแทนทุกคน game over กลับก่อน เราอยากรู้ว่า เอ้ยอีกแล้วกดผิดอีกแล้วทุกคน กดผิดตลอดนะครับทุกคน
ไม่ได้รางวัลเลย
อุปกรณ์
ได้
ต้องไปอัพ นี่ไง unit เราต้องไปหาอันนี้ unit ก่อน อุปกรณ์ป้าย เอ้ยนี่ไง มีตัวใหม่ แมวชาบอิด โอ้เราไม่ได้อัพแมวชาบอิดเลยไป แมวชาบอิดนายต้องไปกับฉัน นายต้องช่วยฉัน อุ้ยเราได้นี่ตัวหนึ่ง unit อีกตัวหนึ่ง อ้าวลืมมาจัดเข้าทีม ลืมมาจัดเข้าทีม Game over ไม่ยังไม่ over ยังไม่ over ต้องใส่ตัวละครเข้าไปก่อนสิ ไหน ลุยเลยลุยเลย อุ้ยมันมีดาบแล้วว่าเรายังไม่มีดาบเลยอะ เขามีดาบแล้วจ้า เรายังไม่มีดาบเลยจ้าเราต้องไปอัพป้อมด้วยนะทุกคน เอาอันนี้ไปอัพป้อม เราต้องส่ง แมวชาบปูนไปก่อนเพื่อเอาไปแทง มันเป็น signature ของการเล่นเกมนี้อยู่แล้วเดี๋ยวมันจะมีแมวดาบออกมาปะ มา spoil ว่าดูสู้ด้วยดาบนั่นไง จริงด้วย นาย spoil อ่ะเราเลยรู้ว่าพวกนาย spoil ไง อุ้ยป๊อปจะแตกแล้วต่อย ซัดเข้าไป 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 แมวชับอีกตัวนึง เร็วชับอิดชับอิดเลย ต่อย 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 เอ้ยแมวดาบตายแล้ว อีกตัวนึงโอ้ ร้องเพลงเลยใจ สู้หรือเปล่า สู้หรือเปล่าสู้หรือเปล่า ใจ โอ้แหลกๆนิดนึงนะทุกคน ใจ สู้หรือเปล่า ทุกคนเมื่อกี้ผมเชื่อมต่อใหม่อ่ะเรามาเล่นกันเราเริ่มมาเล่นใหม่เลย ไป ต้องสู้ใจ สู้ไหม ไม่สู้ก็ไม่ต้องสู้ ฉันไม่อยากให้นายสู้อยู่แล้ว ได้ไง มาดิโห แมวชาปูนเอาไปได้หลายตัว มันเป็นแมวใส่แทงที่ดีที่สุดณตอนนี้นะณตอนนี้ที่เราเล่นกันอยู่ มันเป็นแมวใส่แทงที่ดีที่สุด ปืนใหญ่เร็วปืนใหญ่ ปืนใหญ่ยิงเธอเราจะไม่ไหวกันแล้วตัด ยัง ยิงปังตุย ตุยละหนึ่งตุยละหนึ่งตุยละหนึ่งเอาต่อยไปเลย อะไรพวกเราไม่ได้หรอกเพราะพวกเราคือกองทัพพิฆาตมูลพิฆาตมาร พิฆาตมูลคืออะไร มูลแปลว่าอึพิฆาตอึ มูลพิฆาตมารแปลว่า ยัง อ้าวเต็มแล้วเหรออ๋อไม่ได้แล้วไม่ได้ กดไม่ได้เอาเลยต่อยไปเลยป้อมอะไหนก็ถึงแล้ว ปังยิงอุ้ยแรงอยู่นะ ชนะแล้ว เย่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  เย่เย่เย่ อุปกรณ์ เฮ้ยเมื่อกี้มันมี unit นักดาบใช่ จริงเหรอ จริงมี unit นักดาบอยู่ นี่ไงซื้อเลย อัพอันนี้ก่อน500อันนี้โอเค หลายละ อันนี้ค่อยอัพเอ้ย อัพป้อมได้ไหม ดูป้อมก่อนฐานนี่ไงอัพได้ด้วย เพิ่ม HP ปืนใหญ่ หน่วยเพิ่มเติมไปยังขีดสำคัญ เราดูอันนี้ก่อน โอ้โหไม่ได้ทุกคน ไม่ได้ ราคาเนี่ยต้องเอาอันนี้ กลับก่อน ไปเราจะไปสู้กันอีกรอบหนึ่ง อันนี้เป็น นักสู้สติกเกอร์ หนังสติ๊กจบไหม ใช่ป่ะหนังสติ๊กป่ะ อ้าวลืมอีกแล้วซ้ายลืมผมไม่ลืมทุกคน ลืมว่าแมวดาบเข้าตี <laughs> ลืมเฉยเลยตัวโหดแท้ๆ ไปเลย ตามปะ ขึ้นไปข้างบนพี่ขึ้นไปข้างบน พี่ขึ้นไปแต่พี่ไม่ขึ้น ขึ้นไป เลยจอไปอีก ขึ้นได้แหละ โอเค โอ้โหก็จะเอาขึ้นจอได้นี่พี่ดื้อจริงๆนะเนี่ย ลิงช็อต ดูก่อนมันจะช็อตขนาดไหน มันนำเราไปแล้วมันมีสลิงช็อตสลิงเชิดอะไรของมันแล้วเนี่ย จบ เท่ เดินมาอย่างเท่ ฟาดเซ่ปึ้งปึ้งปึ้งปังปังปัง ตั้งกำแพงเขาเรียกว่าแฮกเกอร์ แฮกเกอร์ เราต้องใช้แมวดาบเร็วเร็วแมวดาบจงมาเร็วเร็วเร็ว แมวดาบมาแล้วแมวดาบโอ้ยมันยิงรัวเลยอิชอิชอิชมันยิงทะลุมาเลยเหรอ มันยิงทะลุเข้ามา อิชอิช เราก็ฟันดิอืออืออุ้ย อือ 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 ฟัน อิชอิช ฟันฟัน ปังยิงเลย จริง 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 เราอยากได้แบบหนังสติ๊กบ้างนะโอ้ยิงรัวมากชอบหนังสติ๊ก ที่หนังติ๊กแค่ตกเอายิงมันยิงเราเลยก็อือ อุ้ยแมวดาวเราจะตุยแมวดาวเราจะตุย แมวดาวเราจะตุย แมวดาวเราจะตุยแล้ว อย่าเพิ่งตุย นายคือตัวแบบของพวกเรา นายจะตุยง่ายไม่ได้นะ ตรงนี้ แมวธรรมดาไม่ใช่แมวคนธรรมดา แมวอะไร อิดก็ได้อะเรียกไปอิดไปเลยชื่อมันก็อิดต่อสู้แล้ว ยิง ปัง มันยิงรัวๆเลยนะ ตีว่ามันเลยชอโอชอโอชอ โอชอโอชอ โอชอ โอชอตีแรงมากโอชอเราสติ๊กอ่ะ ตีก็เราสติ๊กอ่ะ โอชอ ดูเลยอ่ะโอชอ โอชอโอชอ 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 โอชอ โอชอยิงวิ่งนัดหนึ่งโอชอปิงปิงต่อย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 ไปไปมามาปิงปิงต่อยต่อยไปมามา เดี๋ยว นักสู้สติกเกอร์ ก่อนครบแล้วไป เอาทหารมา ฉันต้องการทหาร ได้พันเลยจะเอาอะไรอัพนายล่ะไม่อัพนายหรอก ไม่นี่ดีกว่า แค่อย่าลืมว่าเข้าทีมก็พอไอเนี่ย หนังสติ๊กอะ แต่ว่าที่ทำแบบ แล้วพี่นางติ๊กก็จะเอาไง มันไล่ไม่ได้อะ เลื่อนยังไงอะ ขอไปหาวิธีเลื่อนก่อน ต้องหาวิธีเลื่อนเลยเนี่ย ทุกคนเราเลื่อนได้แหละ ไป ตาสุดท้ายแล้วทุกคน นี่ ได้อิฐ อุ้ยน่ากลัว กลัวทำไมอ่ะสู้ เราเอ้ยไม่ใช่ใจ สู้ ใจแทบเลย ใจ สู้หรือเปล่า ไหว เปล่า มาแล้วมาแล้ว ต่อยต่อย ต่อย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  เอ้ย เลยตีมเลยต่อยต่อยอุ้ยตายเลยทีเดียว นี่ไง โอ้ยไม่น่าไปเข้าไปเร็ว ต่อยต่อยกันตั้งแต่แรกเลย อุ้ยไปเข้าได้แล้ว ไปบุกบุกบุก บุกเลยพวกเราเราต้องบุกไม่งั้นเราแพ้ บุกเลยพวกเราเราต้องบุกไม่งั้นเราแพ้แน่ บุกเลยพวกเราเราไม่บุกเราก็แพ้ไป เราต้องบุกให้ได้ ก่อน บุกบุกไปอย่าไปยอมแพ้ง่ายๆบุกบุกไปอย่าไปยอมแพ้แบบง่ายๆแบบนี้ บุกบุกไปเราต้องสู้ตายแหลกแล้วเห็นไหม แหลกแล้วโอ้โหลิ้นแหลก เราต้องสู้ เราต้องซ่า เป็นเทพซาเทพสู้ไม่ยอมแพ้ เราต้องสู้ เราต้องซ่า เทพซ่าไม่ยอมแพ้ง่ายๆเรา สู้สู้ไป ยิงให้ตุย สู้สู้ไป ยิงให้ตุยสู้สู้สู้ไป ยิงให้ตุยสู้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 ไป ยิงให้ตุยเราต้องสู้ สู้สู้ไป ยิงให้ตุย สู้สู้ไป ยิงให้ ตุยไปเลยสู้สู้ไป ยิงให้ตุย สู้สู้ไป ยิงให้ตุยไปเลยสู้สู้ไป พอแล้วร้องวนๆซ้ำๆแบบนี้ไม่เอา เราต้องชนะ งานซื่อสัตย์สุจริตเราจะแพ้อย่างนี้ไม่ได้ เป็นงานสุจริต งานทุจริต ไม่ได้นะครับผมทำงานสุจริตนะครับ สู้สู้ไป สู้ต่อไป สู้สู้ไป อย่าไปกลัว สู้สู้ไป สู้สู้ไป สู้ไป ไม่กลัว ต้องสู้ ต่อไปเห็นมันอะไรอย่างเงี้ย ต้องสู้ ต่อไป สู้สู้ไป ไม่ยอมแพ้ สู้สู้ไป ยิงไป โอ้โหยิงพร้อมกันนี่โหดมาก ยิงไป สู้สู้ไป ยิงไป กำแพงจ้าจ้าจ้า จ้าจ้าจ้า จ้า จ้าจ้าจ้า มาเร็วเราก็ไปสองตัว สองคนไม่สองตัวพูดผิด สู้สู้ไป ไม่ยอมแพ้ สู้สู้ไป ไม่ยำเกรง สู้สู้ไป ไม่ยอมแพ้ สู้สู้ไปอุ้ย ก็สองคน ตีลงไปแล้ว สู้สู้ไป ไม่ยอมแพ้ สู้สู้ไป ไม่ยำเกรงไป สติ๊กมาแล้ว ตัวแบกก็นำสติ๊กนี่แหละ สู้สู้ไป แพ้ สู้สู้ สู้สู้ไป ไม่ยอมแพ้ สู้สู้ไป ไม่ยำเกรงสู้สู้ ยิงให้ตุย ก็ตุยไปเลย ยิงให้ตุยก็ตุยไปเลย สู้ สู้สู้ไป ไม่ยอม ไป ไม่ยำเกรง สู้สู้ไป ต่อไป ไม่ยำสู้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 ไป ไม่ยอมแพ้ สู้สู้ไป ไม่ยำเกรง ไม่ยอมแพ้ สู้สู้ไป ไม่ยำเกรง ยิง ยิงยิงยิง สู้สู้ไป ไม่ยอมแพ้ สู้สู้ไป ไม่ยำเกรง สู้สู้ไป ไม่ยอมแพ้ สู้สู้ สู้สู้สู้ไปร้องเพลงนั่น มันเลยจะจบสักที รีบๆจบเถอะฉันจะไปกินข้าว รีบๆจบเถอะฉันจะไปกินข้าว คนละอุ้ยอุ้ยตายหนึ่งตัว โอ้โอ้ย มันฟ้าวงล้อมายิง โอ้ย โอ้ย เหลือหนึ่ง โอ้กว่าจะจบนานมาก ตัวที่จะสามารถพลิกเกมได้ก็ต้องจะเป็นพี่ดาบนี่แหละ พี่ยำไปสู้ไป สติ๊กเลือดบางมาก แค่30กว่าเองอะน้อยมากเลย พี่ดาบ โอ้ยยัง สู้สู้ไป ไม่ยอมแพ้ ฟัน ฟัน ฟันโอ้ บุกมาแล้ว ยิงมันดิ อุ้ยอึดมากอะไรวะเนี่ย นานแล้วนะ ยิงแล้ว เรายังไม่ได้ยิงเลย โอ้ เออ ไปเลย เออ เออ ยิงไปเลย เออเออเราจะแพ้เหรอ ไม่ส่งด้วยเรายอมแพ้ก็ได้ ยอมแพ้กับพี่ มาที่ไหนล่ะ อือ เฮ้ยยิงมันไม่ตายเออใช่มัน ไม่ ไม่เอาตังค์ที่ไหนมาเยอะแยะวะเนี่ย ไม่ เออ เออท้องฟ้าสีแดงมันทำให้เราแพ้สินะ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ชาว Roblox map อิฐต่อสู้ทุกคน แพ้